สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันจันทร์ที่ 14 มีนาคมนะครับ 2565 นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นต้องบอกเลยว่าโอ้โหทำแบบว่าทำปิดแบบว่าสวยงามกันดีๆเลยดัชนีปิดที่ 1,660.15 จุดเพิ่มขึ้น 2.14 จุดคิดเป็น 0.13% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับแม้ว่าจะชะลอตัวนะครับเราเคยเห็นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหมดว่าแสนกว่าล้านบาทวันนี้ เหลือเพียง 64,802.44 ล้านบาทนะครับเรียกว่าแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมูระพัฒนสินจะมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้รวมถึงทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับตลาดไทยดูว่าปิดทำการเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคุณกรภัทรครับด้วยว่าช่วงเช้าว่าไม่ผ่าน 1,660 จุดนะลงมาทดสอบตรงเหนือ 1,650 จุดเนี่ยนิดๆนะแต่ว่ามันมาปิดถึง 1,660 จุดเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ครับ
ก็มองตลาดเองโดยรวมก็วันนี้ก็ sideway ทั้งวันนะครับเพราะว่านักลงทุน บางส่วนก็ไม่แน่ใจนะครับว่าภาพสถานการณ์รัสเซียยูเครนจะคลี่คลายรวดเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มีประเด็นที่ตลาดจับตาดูเรื่องตัวเฟดอีกนะครับว่าการปรับนโยบายการเงินสหรัฐนะครับจะเร่งตัวนะครับหรือว่าผ่อนลงนะครับหลังจากที่เห็นความเสี่ยงเศรษฐกิจโลกจากตัวรัสเซียนะครับวันนี้ก็ทำให้ตลาดวันนี้ทั้งวันต้องบอกว่าแรงซื้อแรงขายเป็นคานไปคานมานะครับตลาดก็เลยเป็นภาพ sideway ครับผม
ครับผมสถานการณ์แบบนี้ต้องบอกว่าต้องเล่นหุ้นตามสัญญาณทางเทคนิคดีไหมครับต้องอยู่ในคุณกรภัทรครับ
ครับจริงๆก็บอกว่าเล่นตามเทคนิคก็ได้นะครับแล้วก็มีจุด stop loss มีจุดป้องกันความเสี่ยงของเรานะครับเพราะว่าตลาดเองเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะ rotate เร็วมากอย่างวันนี้เองก็ ดึง position ของตัว sector bank กลับมาต่อเนื่องจากวันศุกร์นะครับเราเห็นตัวหุ้นอย่าง K-Bank outperform ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็หุ้นก็มีลักษณะการเล่นแบบ selective มากๆนะครับหุ้นอย่างตัวติดล้อแมคโครซึ่งมีสัญญาณ outperform ก็ค่อยๆขยับขึ้นแต่ว่าถ้าถามว่า gap ระหว่างวันมีเยอะไหมก็ต้องบอกไม่ได้เยอะมากครับผม
ครับผมสัปดาห์นี้คุณกรภัทรมองดูสภาพตลาดหุ้นไทยจะเคลื่อนไหวยังไงครับ
ครับจริงผมคิดว่าพอพ้นวันนี้ไปเนี่ยตลาดก็จะ ขึ้นอยู่สถานการณ์นะครับของรัสเซียยูเครนแล้วก็การปรับนโยบายการเงินของสหรัฐเป็นสำคัญเลยนะครับผมคิดว่าตลาดเองอาจจะพักตัวลงมาก่อนนะในวันพรุ่งนี้จนถึงวันพุธนะครับและหลังจากนั้นเดี๋ยวรอดูท่าทีหรือว่าพัฒนาการบวกเรื่องอื่นนะครับถ้ามีภาพที่ไม่ได้เร่งตัวมากกว่าตลาดคาดหมายไว้ความเสี่ยงโดยรวมไม่ได้เยอะมากตลาดก็พร้อมจะฟื้นตัวนะครับเป็นกรอบดัชนีหลักๆในสัปดาห์นี้1630 1620เป็นแนวรับนะครับแนวต้านด้านบนจำกัดที่1675 1680ครับผม
ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณกรภัทรมากเลยที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมและนั่นคือมุมมองของคุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยนะครับและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินจำกัดมหาชนด้วยว่ามาให้ มุมมองกันไปแล้วนะเราจะมาต่อสายไม่ถึงอีกกูรูอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นคือคุณพเดิมภพสงเคราะห์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ยนต้าเดี๋ยวผมจะต่อสายถึงคุณพเดิมภพสักครู่ครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณพเดิมภพครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูครับวันนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปริมาณการซื้อขายแหม 64,000 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณพเดิมภพครับ
ผมคิดว่าส่วนหนึ่งถ้าสังเกตประเด็นในเรื่องของทั้งในและต่างประเทศเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็รับข่าวกันไปพอสมควรนะครับไม่เป็นในเรื่องของ รัสเซียกับยูเครนนะครับที่คิดว่าน่าจะมีการเกิดอาการคือยืดเยื้อนะครับทำให้ ในทิศทางของไม่ใช่เพราะตลาดหุ้นนะครับตลาดอัตราแลกเปลี่ยนตลาดตราสารหนี้นะครับหรือแม้แต่ในประเด็นในเรื่องของค่าเงินนะครับปรากฏว่ามันก็ทรงๆตัวนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นก็เช่นเดียวกันบวกลบบวกลบกันไปนะครับเพราะทุกคนก็มองว่า ไม่น่าจะมีอะไรที่รุนแรงนะครับหรือว่าคงยังไม่จบในระยะเวลาสั้นๆนะครับแต่วันที่ตลาดหุ้นที่มีการปรับลงหนักคงเป็นตลาดหุ้นในจีนนะครับแล้วก็ฮ่องกงนะครับด้วยเหตุผล การที่จีนมีผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นนะครับ 3,400 คนก็สูงสุดในรอบ 2 ปีนะครับทำให้เกิดการล็อกดาวน์ คนก็เลยกังวลกับประเด็นของภาคการผลิตใน ในตัวของประเทศจีนนะครับก็ทำให้ sentiment อาจจะดูไม่ดีในประเด็นของต่างประเทศนะครับแต่ถ้ากลับมาดูในประเทศนะครับเห็นได้ว่าทิศทางของราคาหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะทรงตัวนะครับถึงแม้ว่าการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจไทยประจำเดือนมกราคมนะครับจะเป็นตัวเลขที่ชะลอตัวเงินเฟ้อเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ทุกคนก็ยังเฝ้าติดตามอยู่เพราะมันส่งผลต่อค่าเงินบาทในช่วงของ1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีภาพของเงินบาทที่อ่อนค่าแต่ว่านักทุนต่างประเทศยังไม่ได้กลับไปขายหุ้นนะครับหรือไม่ได้ขายแต่ว่าไปขายตราสารหนี้มากกว่านะมัน
อืม
sentiment ของประเด็นของนักทุนต่างประเทศนะครับก็ถือว่ายังมองเป็น neutral ก็คือว่ามองเป็นกลางนะครับนั้นตัวประเด็นก็คือว่าณตอนนี้ทิศทางของหุ้นไทยนะครับคงเป็นการเทรดแบบแคบๆจริงๆนะครับทำให้นักเก็งกำไรของบ้านเราบางส่วนนะครับหยุดการซื้อขายไปนะครับมูลค่าการซื้อขายก็เลยหดหายไปจากเดิมคือเทรดวันเฉียด 100,000 ล้านบาทนะครับวันนี้ก็เหลือเพียงแค่ 65,000 ล้านบาทครับ
ครับผมเรียกว่ามันหดตัวแบบโอ้โหครึ่งต่อครึ่งเลยนะคุณประเดิมภพครับ
ครับผมก็คงเป็นอย่างนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเพราะจุดหนึ่งก็คือตอนนี้ปัจจัยเดิมๆเริ่มจะหมดไปนะครับก็คงต้องรอลุ้นว่าในการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐวันที่ 16 นะครับที่จะมีการประชุมเนี่ยก็เช่นเดียวกันทุกคนก็คาดว่าขึ้นดอกเบี้ย 0.25% ก็น่าจะไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรนะครับมันทิศทางน่าจะตกไปที่ปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้านะครับว่าตัวเศรษฐกิจไทยประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าจะมีการฟื้นตัวได้อย่างที่คาดหรือไม่ครับ
กรอบความเคลื่อนไหวของดัชนีเองในสัปดาห์นี้คุณประเดิมภพมองอย่างไรครับ
ครับผมก็วันนี้ปิดที่ 1660 นะครับก็คิดว่า 1 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ sentiment ของตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะเป็นการเทรดแบบแกว่งตัว sideway นะครับถึง sideway up เล็กๆนะครับโดยแนวรับให้ไว้ที่ 1640 นะครับแนวต้านอยู่ที่ประมาณตรงเส้นค่าเฉลี่ยแถว 75 วันนะครับนั่นคือ 1,670 จุดนะครับถ้าผ่านได้ก็ 1,900 เอ้ย 1,690 จะเป็นจุดต้านนะครับงั้นก็แคบๆอยู่ที่ 1670 ก่อนนะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านครับ
ครับผมเรียกว่าจังหวะนี้ก็ต้องเล่นตามสัญญาณตามเทคนิคกันเลยทีเดียวตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ
คือทั้งหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับผมคิดว่าตอนนี้ไม่ใช่ดูเฉพาะโมเมนตัมไม่ใช่ดูเฉพาะ fundamental นะครับคิดว่าตอนนี้นักลงทุนจะใช้กราฟนะครับหรือเทคนิคในการประกอบในการตัดสินใจในการลงทุนมากกว่านะครับเพราะว่าหลายคนมองเป็นเรื่องของภาพใหญ่ภาพ macro หรือผลประกอบการก็ออกมาครบแล้วปันผลก็บางตัวก็ XD ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำให้ sentiment ของ fundamental อาจจะเงียบนิดนึงในเวลานี้ครับ
ครับผมได้ครับผมรายการกล้วยหอมกับกูรูต้องขอขอบคุณคุณพเดิมภพสงเคราะห์มากนะฮะที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าเรียกว่าผมเชื่อว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรายการ กล้วยหอมกับกูรูกันไปแล้วคงจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบนะครับในการตัดสินใจนะครับในการเทรดหุ้นในช่วงของ กล้วยหอมกับกูรูนะครับจากกล้วยหอมกับกูรูมาถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างต้องบอกเลยว่าแม้ว่าสภาพตลาดจะบวกกันเพียงแค่กว่า2จุดนะแต่ก็ยังมี4หุ้นสุดสวิงทีมข่าวหุ้นจะมีการเกาะติดหน้ากระดานต้องบอกเลยว่ามีความโดดเด่นมีความน่าสนใจนะครับเริ่มจากสวิงตัวแรกนั่นคือตัวของ Better World Green นะครับหรือว่า BWG วันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท9สตางค์เพิ่มขึ้น12สตางค์คิดเป็น 12.37% ส่วนสวิงตัวที่2นะครับนั่นคือตัวของ Eastern Paint นะครับ ปิดที่1บาท71สตางค์เพิ่มขึ้น20สตางค์คิดเป็น 13.25% นะครับส่วนสวิงตัวที่3นะทีรับนะหรือว่า TURBB นะครับราคาหุ้นปิดที่3บาท74สตางค์เพิ่มขึ้น36สตางค์คิดเป็น 10.65% นะครับส่วนสุดสวิงตัวที่4นะครับเรียกว่านี่คือตัวของ Jasmine นะครับหรือว่า JAS นะครับราคาหุ้นปิดที่3บาท54สตางค์เพิ่มขึ้น12สตางค์คิดเป็น 3.51% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงโดยทีมข่าวของหุ้นจะมีการคัดสรรนำมาบอกกล่าวนะเรียกว่าส่วนเรื่องของการตัดสินใจในการที่จะหาหมากเกมหรือในการพิชิตหุ้น4หุ้นสุดสวิงก็ต้องนักลงทุนก็ต้องไปศึกษาเรื่องของกราฟแนวรับแนวต้านนะครับจุดคงจุดคัดกันให้ดีๆนะครับเพื่อจะใช้ข้อมูลเหล่านี้มาประกอบในการตัดสินใจในการเทรดหุ้น4หุ้นสุดสวิง ถัดจาก4หุ้นสุดสวิงนะครับมาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของเมย์แบงก์กิมเองวันนี้ได้นำมา2ตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของ BAM นะครับหรือว่า BAM นะครับหรือว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าอยู่ในรอบของการฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่21บาทแนวรับต่อไปที่21บาท50สตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่21บาท80สตางค์แนวต้านต่อไปที่21บาท30สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ BAM นะครับหรือว่า BAM ปิดที่21บาท40สตางค์เพิ่มขึ้น30สตางค์คิดเป็น 1.42% ส่วนสุดแซ่บตัวที่2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับนั่นคือตัวของ Land and House หรือว่า LH นะครับหรือว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า เป็นจังหวะของการเก็งกำไรนะครับเรียกว่าให้แนวรับที่8บาท8บาท90สตางค์นะครับแนวรับไปที่8บาท60สตางค์สำหรับแนวต้านนะครับของ LH อยู่ที่9บาท25สตางค์แนวต้านไปที่9บาท55สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ LH นะครับปิดที่9บาท5สตางค์ลดลง20สตางค์คิดเป็น 2.16% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE แล้วก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com สำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม